ส่โนลาบอกาสนีบรรดาานพุทธบริสัทไ์เม่สม,มาทานพระัตนตรกยแล้วตอนนี้ไปขอท่านทั้งหลายจงตั้งใจสงบอุรมให้เป็นสม,มาธิพือในอันดับแรกขณะที่รับฟังเสียง ตั้งใจฟังเสียงให้รู้เรื่องทุกถ้อยําการตั้งใจฟังเสียงทุกท้อยคําแสดงว่าจิตทรงสมาธิเพว่าสมาธิแปลว่าตั้งใจไว้ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งโดยเฉพาะเวลานี้เราตั้งใจฟังเสียงถ้าหูได้ยินเสียงจิตรู้เรื่องตามก็ชื่อว่ามีอารมณ์เป็นสมาธิ ถ้าว่าท่านใช้ปัญญาพิจารณาไปตามกระแสเสียงด้วยจละตามถ้อยคำในความที่กล่าวก็ชีอว่าเป็นการใช้ปัญญาในด้านวิปันสนาญาณน,นี่มีความสำคัญหลังจากพูดจบแล้ว็มมบรรดาท่านพุทธิรัทพยายามทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิโดยการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเขา้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ว่าให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสัน้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่อย่างนี้จัดว่ามีอรม์เป็นสมาธิถ้าจะใช้คำภาวนาก็าใช้คำว่าพุทโธ เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโทอย่างนี้อารมณ์เป็นสมาธิขณะใดาที่ก,การรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกรู้คำภาวนานั่นเป็นสมาธิสมาธิเราก็จัดเป็นหลายระดับคือคณิกะสมาธิรีกว่า,วา,นะาสมาธิเล็กน้อยอุปจารสมาธิสมาธิใกล่ปถึงปฐมฌาน เราขึ้นไประดับป็สมชาคือฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สามฌานที่สี่เพื่อรณมที่เป็นสมาธิจะอยู่ในระดับใดก็ตามก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ของความดีเพราะจิตเราตั้งอยู่ในกุศลในประการหนึ่งขบันดาทให้พุทธศาสนิเกชนพยายามทรงอารมณ์จิตให้อยู่ในรพมิหฉาสีเป็นปกติ ว่าเราจะมีความรักในคนอื่นและสัตว์อืน่นนอกจากตัวเราเสมอในตัวเรา <c oughs> เราจะมีความสงสารเกื้อกูลเขาให้เป็นสุขตามกำลังที่เราจะถึงทำได้เราไม่มีอารมณ์อิจฉาหรือเสียกับคนอื่นเพียงใครได้ดีก็พรอยินดีตาม ถ้าสิ่งใดเป็นเหตุเกิดมีสายเดินหน้า,ากฎของกรรมและกฎของธรรมดาเกิดขึ้นเราจะไม่มีความหวั่นไหวในจิตเมื่อรมอย่างนี้ธรรมาาดาท่านพุทธบริษัททรงไว้ได้ก็จัดว่าเป็นศูนย์กำลังใจที่มีความสำคัญที่สุดอันจะพึงก้าวเข้าไปสู่คว,วามดีแต่หากว่าบรรดาจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท มีสติตรงกันข้ามคิดเห็นว่าคนอื่นเป็นศัตรูสาหรับเรามีอารมณ์ปรารถนาในการแกล้งแกล้งบุคคลอื่นด้วยการเสียดสีด้วยวาจาบ้างแสดกงการกายบ้างอย่างนี้เป็นต้นื่อมีอารมณ์อิจฉาหรือเสียบุคคลอื่นไม่เห็นเขาได้ดี อดทนอยู่ไม่ไหวเห็นคนอื่นได้ดีหาทางแกล้งแกล้งกล่าววาจาเสียดสีกระทบกระแทกให้เกิดความช้ำใจอาการตรงกันข้ามกับพมิหันสีแบบนี้เป็นปัจจัยให้ท่านหลายลงเอเวจีมหานรกเมืว่าเป็นอารมณ์ชั่วถ้าอารมณ์ชั่วที่มันจับอยู่ในใจตลอดเวลามันก็เป็นอจินตกรรม กรรมใดซึ่งเป็นความชั่วที่เป็นไอจินตกรรมกรรมนั้นบันดาลให้เราลงเวทีมหา,มารงงนรกที่ไร้กบรรดาท่านพุทธบรษทัทุกท่านจงเว้นเสียถ้าจิตเราทรงพ็มีหางสีได้ตลอดการก็ชื่อว่าเราสามารถคุมสิ่งของเราให้ปกติอยู่ได้ตลอดสามารถคุมสมาธิให้ทรงตัวคือจิตน้อมอยู่ในเกงของกุศลตลอดเวลา แล้วคุณมีปรัชนา่าณด้วยเมื่อจิตเราเยือกเย็นมีแต่ความรักมีแต่ความสงสารปรารถนาในการเกื้อกูลมีความเยียกอ่อนโยนมีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาและสีแยาไข่มีการวางเฉยไม่หวั่นไหวในเมื่อกฎ้องกรรมเกิดขึ้นอารมณ์จิตของเราก็มีความเย็นอารมณ์จิตมีความสุขเมื่อจิตมีความเยือกเย็นจิตมีความสุขอารมณ์สบายก็เกิดขึ้น เมื่ออารมณ์สบายเกิดขึ้นสินมันก็ไม่ขาดสมาธิก็ทรงตัวปัญญาก็แจม่มใสสามารถพิ่เจรณาได้ตามเหตุตามผลที่สมควรคนที่ตอารมณ์อยู่อย่างนี้ได้เป็นปกติผู้คนประเภทนั้นจะเป็นผู้ทรงสายก็ไม่ยากตัวจิตมีความดีอยู่ในได้ศลสนทรงอยู่มันเป็นฌานอยู่แล้ว จะบังคับจิตเหศทรงชายขนาดไหนก็ได้ตามอัธยาศัยแล้วก็ใช้เวลาไม่นานยิ่งไปกว่านั้นถ้าเรามีความปรารถนาจะเป็นพระอริยาจาเจ้าก็เป็นไม่ยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโสดาบันเป็นอันดับต้นทีน่บรรดาท่านพุทธศาสน,นิกชนมาตั้งใจทำความดี ก็จงอย่าคิดว่าเราจะสร้างความดีเพียแค่ความดีสามัญหรือที่เรียกกันว่าทำเป็นแค่เปนอปนิสยัยอันนี้ไม่สมควรมันจะเป็นการขาดทุนเกินไปในการที่บำเพ็ญเพียงความดีอารมณ์ขอเราก็ควรจะคิดว่าอย่างเลวที่สุดเราจะต้องตั้งอยู่ในพระโสดาบันเป็นอย่างตำ่ำ เพราะว่าพระสดาบันแบ่งออกเป็นสามชั้นเอินหนึ่งเอ,อกับพีชีมีรมเคร่งเครียดเป็นพระสดาบันละเอียดสองสตตะัตุตเอสองโกลังโกล,ละเป็นประสบาดาบันอย่างกลางสามสตตะัตุงเป็นพระสดาดาบันอย่างหยาบอย่างเลวที่สุด เราควรจะคิดว่าภายในสามเดือน,น,นในหกเดือนือหนึ่งปีเราจะทรงอารมณ์ความเป็นประโสดาบันไว้ให้ได้นี่ควรจะตั้งใจอย่างนี้เพื่อการจเจริญพระกรรมฐานเราทำเพื่อความดีอย่าบคบกิเลสอย่าทำใจให้เป็นท่ายของกิเลส มีการปฏิบัติเข้าถึงบะโดดาบันเ้องต่ำที่เรียกกันว่าสัตตกัตุงอันนี้พระพุทธเจ้ากล่าวว่ามีสมาธิพอสมควรคือมีสมาธิเล็กน้อยแล้วก็มีปัญญาที่วิปัสนาพิจารณาวิปัสนาญาเล็กน้อยก็สามารถเป็นระโสดาบันได้เพราะจริงบสูดดาบันไม่ใช่ของสูง เป็นของธรรมดาที่เรียกันว่าชาวบ้านชั้นดีถ้าพระอริยเจ้าเบื้งสูงท่านกล่าวว่าพระโสดาบันคือธรรมที่จะทำให้คนเป็นพระโสดาบันนั้นเหมือนเหมือนกัของเด็กเล่นคือเป็นของทำง่ายง่ายถ้าเรามีปรมวิหารสีไปจำใจ เราก็เป็นประโสดาบันได้แบบสบายถ้าเรามีความฉลาด <c oughs> แต่ถ้าหากว่าเราโง่ปล่อยให้จิตเป็นาทาสของกิเลสยังมีอารมณ์อิจฉาและเสียาบุคคลอืน่นอยากจะริค่าเก่งฆ่าทำลายบุคคลอืน่นให้มีความทุกข์ข่ายความไม่ตาปรานีมีอารมณ์อิจฉามีอารมณ์หวั่นไหว ในกฎข้องกรรมจสิงที่ธรรมดาอันไม่สามารถจะหิีกเลี่ยงได้อย่างนี้จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงแมโสดาบันแม้แต่เราจะเป็นคนเราก็ยังเป็นไม่ได้เพราะวิสัยของจิตเป็นอบายภูมิคือเป็นวิสัยของสัตว์ในรกเป็นวิสัยของเปรตเป็นวิสัยเขาสซอสุอรกายเป็นวิสัยขขงเศรษฐิาน เพือนั้นอารมณ์แบบประเภทนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านทั้งบิสุสมันเลนอุบาสกอุบาสิกาจงเว้นเสียจงพมใหหารสีให้เป็นปกตินี่เรามาพูดถึงเรื่องการเป็นพระโสดาบันตอนนี้ไปเราก็จะใช้วิธีการอธิบายให้ละเอียดสักหน่อยเพื่อการเป็นพระโสดาบันที่บอก่าไม่ยาก ในอันดับแรกพระมันดาเจ้าพุทธบริษัทมีอารมณ์จิตคิดไว้เสมอว่าเราจะไม่สนใจกับจริยาของบุคคลอื่นโดยเดี๋ยวเขาไม่ไม่ไปก้าวไกยกับจริยาของใครไม่เข้าไปอิจาริยาบุคคลอื่นว่าบุคคลนี้กินมากเกินไปนอนมากเกินไป ลงในลาภแตกาละเกินไปบปําเพ็ญเพียรดีเกินไปอย่างนี้เป็นต้นคือว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราถ้าจิตเราไปยุ่งอยู่กับเขาก็สแสดงว่าเรานิยมอบายภูมิอย่างนี้ไม่ต้องมีใครแช่งและไปเองแบบสบายจะบวชสรติาาโกรธปีมันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าจิตมันเร็วสภาวะของพระของเพศเป็นพระแตจิตเป็นจิตว่ามบาย่าคูมจะสร้างความดีแบบไหนมันก็ดีไม่ได้คนที่มีจิตเร็วที่เป็นว่าเราจะพยายามควบคุมจิตเพราะเราไม่ให้ไปยุ่งกับเริยาของบุคคลอื่นแต่ความจริงเรื่องนี้เราได้ยิงกันอยู่ทุกวัน แต่ความเร็วของพวกเราเปลื่องกันได้หรือเปล่าในเระบการต่อไปเราตั้งใจไว้เสมอว่าจะส่งสินให้บริสุทธิ์โดยไม่ทำลายสินเองไม่ยุยงสองเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศินไม่ยินดีไม่บุคคลอื่นทำลายสินแล้วและเราจะมีจิต ยอมรับทับถ์อความดีขององค์สมเด็จตัวสมมาสัพพิจ้าความดีของพระธรรมความดีของพระสงฆ์เราไม่จิตตรงเฉพาะพรนิพพานคือการกระทำจิตทุกอย่างไม่ว่าอะไรทั้งหมดจะให้ทางเกริญสัตธิ้ทางแก่บุคคลผู้หลงทางแนะนำบุคคลผู้มีความงโง่ ถวายทายกระประสงบูชาพระตนไกลเพื่องความดีของบิดามารดาครูบาอาจารย์เป็นต้นเราทำอย่างนี้ทุกอย่างเราไม่หวังผลในการตอบแทนในปัจจุบันเรามีความต้องการอย่างเดียวคือสร้างความดีเพื่อสู่พนิภานเมื่อรมที่กล่าวตามมานี้จะเห็นว่าแปรนมที่ต่ำมาก แต่ท่านทั้งหลายก็จะลืมอารมณ์ที่ลกาาวานี้เป็นอารมณ์บระโสดาบันโพสตาขัดตุงเมื่อสตาขัดตุงก็หมายความว่าเราเกิดเป็นมนุษย์กิจชาติก็จบกิจเป็นพระราหาันได้เพาะว่าท่านนหลายจะถามว่าเอาสมาธิอิจมาจากไหน ไม่ได้ต้องตอบว่าถ้าหากว่าท่านนงหลายคิดถึงพระพุทธเจ้าคิดถึงพระธรรมคิดถึงพระอริยสงฆ์ว่าท่านหลายทั้งสามประการนี้มีความดีหาประมาณไม่ได้เราขอยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าโดยจะบติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกอย่างและจะเว้น คำคอยคำห้ามพรามที่พระพุทธเจา้าทรงห้ามไม่ให้ปฏิบัติทุกอย่างแล้วเราก็ยอมรับนักสือพระอริยสงฆ์สาวกเพื่อท่านมีความดีตามที่พระพุทธเจา้าทรงสอนและท่านท่านปฏิบัติตามเป็นความดีที่เดินทรงความบริสุทธิ์มีจิตเป็นสุขมีอารมณ์เป็นสุข อย่างนี้ราออะไรกะว่าท่านเชื่อพระพุทธเจ้าไม่ฝา่าฝืนข้อห้ามแล้วก็พยายามปฏิบัติตามความดีที่พระพุทธเจา้าทรงแนะนำ <c oughs> ถ้าว่าบรรดดท่านพุทธบริษัทแต่งหลายคิดอย่างนี้ไว้เป็นปกติถึงแม้ว่าท่านจะไม่กำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกท่านจะไม่ภาวนาว่าพุทโธธรรมโมสังโฆ ก็ชื่อว่าท่านเป็นผู้มีสมาธิในพุทธานุสติกรรมฐานธรรมานุสติกรรมฐานสังขานุา ật, สติกรรมฐานตัวจิตเราทรงตรงอยู่ในความดียอมรับนับถือความดีของพระพุทธธรรมพระสงฆ์นี่เป็นองค์สมาธิที่มีความสำคัญแค่ที่เรานั่งภาวนา ด้่ยจิตสงบเฉพาะเวลาแต่พอลืมตาขึ้นมาก,ก็ปล่อยลมลอยไปในสถานที่ต่างๆเป็นปัจจัยของความชั่วคือไม่ยอมเคารพในศีลไม่ยอมเคารพในธรรมที่องค์มสมเด็จพระสสมมาัมพทธเจ้าทรงแนะนำการหลับตาสักแสนปีหรือโกรธชาติก็ไม่มีประโยชน์ ประโยชน์มันมีอย่างเดียวคืออารมณ์ส่งความดีตอนนี้เมื่อในเมื่อเรายอมรับนับถือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมประสง์เป็นปกติให้เรายอมรับนับถือท่านเราก็ต้องส่งสินห้าและสินของตนเองให้บริสุทธิ์พระมีสินสองร้อยยี่สิบเจ็ดบริสุทธิ์เมมีสินสิบบริสุทธิ์ คราวา่มีสินห้าบริสุทธิ์นี่เราว่าเป็นขัข้นตโศดาบันสำหรับสินแปดนั้นเป็นสิ่งของพระอนาคามีเมื่อเรามีสินบริสุทธิ์สินนั้นบรนบริสุทธิ์ยากถ้าลมใจเราตำ่ำถ้ามีอารมณ์เลวสินจะบริสุทธิ์ได้ต้องมีอารมณ์ยเยือกเย็นหรือมีอารมณ์เหมือนน้ำไม่ใช่มีอารมณ์เป็นไฟ ทั้งนี้ก็เพราะว่าต้องมีใจรประกอบปด้วยความรักเห็นคนและสัตว์เป็นที่รักของเราทั้งหมดกินจิตตั้ง,งประกอบด้วยความกรุณาความสงสารเห็นคนและสัตว์เราเห็นว่าทุกท่านเป็นคนที่เราควรจะสงเคราะห์ทั้งหมดต่างกำลังที่เราจะเปงนทำได้อารมณ์จิตเราจะอ่อนโยน ไม่วันไหวไม่เลยความชั่วลอยยินดีในเมื่อบุคคลอื่นได้ดีไม่ฉาดิสียาบุคคลอืน่นไออารมณ์ฉาดิสยาเนะี่ยมันเป็นอารมณ์ของสัตว์นรกมันมีแต่ความเร่าร,ร้อนอารมณ์ที่มีจิตฉาไม่เสียใครเป็นอารมณ์เยือกเย็นเป็นอารมณ์ของสวรรค์เป็นอารมณ์อมข,อววอมของพรหมเป็นอารมณ์ของนิพพาน แล้วเราก็มีรุเดกขาญาณหมายความว่ารู้ว่าสิ่งใดที่มันเป็นธรรมดาเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้นี่ถ้้พรมวิหารสี่มีแก่บุคคลใดบุคคลนั้นหาความเล็วไม่ได้มีแต่ความดีการที่จะคิดฆ่าสัตว์ชีวิตก็ไม่มีในจิตเพราะเรามีความรักเรามีสงความสงสาร การจะรักจะขโมยเขามันก็ไม่มีคิจะยื้อแย่งความรักของบุคคลเองก็ไม่มีการกล่าวว่าจาไม่จริงก็ไม่มีว่าจาหยาบก็ไม่มีว่าจาส่อเสียดยุยงส่งเสริมนม่มอิจฉายสิยาบบุคคลอื่นก็ไม่มีแม้กว่าจาเพื่อเจยเพื่อเจิเหลวไหลไรประโยชน์ก็ไม่มี นี่เป็นอันว่าการทรงบริหารสีทำตนให้เป็นพระโสดาบันได้ง่ายและก็แถมใจอีกนิดหนึ่งว่าเราต้องการพนุน์พานมีการที่เราคิดอยู่ว่าเราจะทรงศิลห้าให้บริสุทธิ์ือทรงศิลปประจำเพื่อให้บริสุทธิ์อันนี้เป็นศีลลานุสติกรรมฐานถ้าเราทรงอารมณ์ไม่ได้ก็ชื่อว่า เรามีชาในสีลานปกติกมรมฐานถ้านึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสองฆ์อยู่เป็นปกติก็ชื่อว่าเรามีฌาในอนุปกติสามนี่หากว,ว่าเราคิดถึงตั้งใจอยู่ในภพม,มิหารสี่ทั้งสี่รายการเป็นปกติก็ชื่อว่าเรามีชาในภพม,มิหารสี่อิจ้นมไปถึงผลิตภพพา์เป็นอามณ์ก็ชื่อว่าเรามีชาใน อุปสมานุสติกรรมฐานเป็นอนุว่าอารมณ์แห่งการถึงประโสดาบันขั้นตนมีเพียงเท่านี้ขอมัรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงเข้าใจว่าการเป็นประโสดาบันเป็นของไม่ยากคนดีเป็นง่ายคนเลวเป็นยากเพราะถ้าว่าคนเลวมีสันดานาบายภูมิติดมา ก็ย่อ,อมไม่เห็นคุณค่าของความเป็นประโสดาบันด้วยการปฏิบัติความดีเพียงแค่เล็กน้อยและต่อจากนี้ไปขอามันดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายพยายามตั้งกายให้ตรงจำลองจิตให้มันน่นกำหนดรูดล้ลมให้ใจเขาออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามปัิญาสายจนกว่า,วาจะได้ยินเส้นญาณบอกหมดเวลา